มันคือมันเล่นดำดงอย่างหา
อืม
อืม
ไปก็ทับสวนกับเขาวันแรกๆอ่ะที่เขาเดินทางอะรถมันก็
มันจะไปให้หนูกลับซ้ำพอเมื่อคืนนี่น่ะ
เออ
นางน้อยมันไม่ให้กลับมันบอกว่าแล้วรีบกลับอะไร ไปคืนเขาเลยรีสอร์ทน่ะ
เออ
ที่หนูจองไว้น่ะหนูจะไปเที่ยวค่ะทุกคนคือทุกปลายปีอ่ะหนูก็จะไปกับครอบครัวเนาะพาลูกไปพาอะไรไปทุกปลายปีนานๆก็
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สะดวกก็ไปหายายกับน้องทีอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้ไปเมื่อปีที่แล้วกับปีก่อนเนี่ยไม่ได้ไปหายาย
ครับขอบคุณครับ
กับน้องไปหาย่าแทนปีนี้ก็เห็นน้องมีงานเนาะเห็นว่าหยุดก็เออไม่เป็นไรเราไม่ได้ plan ว่าเราจะไป เที่ยวกันในวันที่สามสิบเอ็ดก็ต่างคนต่างไป นางก็บอกว่า ไม่ไปได้ไหม
อืม
จ้างมันว่า
<laughs>
<laughs> จ้างไปยกเลิกเขาเลยว่ะจ่ายไปเท่าไรบอกมาว่ะ
อืม
บ่ได้บ่ได้แต่ว่างี้แหละ กราบกราบมาอะไรคืนเดียว
น้องมันก็หยุดวันเดียวแหละพรุ่งนี้
อืม
อืมวันเดียวก็ไปต่อ
หยุดวันเดียวค่ะแล้วก็ยิงยาวเข้าโคราชเหมือนกันค่ะทุกคน ไม่เป็นไรเนาะไม่ได้เจอวันที่สามสิบเอ็ดวันที่สองเราก็เจอค่ะ สวัสดีสองร้อยยี่สิบเจ็ดคนค่ะ วันนี้พาอ่านพ่อ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เขาน่าจะไม่เห็นพ่อแหละเพราะว่าพ่อนั่ง
พ่อรับงานก็ไหนเขาถามนี่น่ะ
เขาลุกขึ้นก่อนดู
พ่อเห็นแค่ตรงนี้แหละรับที่นาวา
อืม
นาวาติดลม
เอาแหละ
รังสิต เขาหาพ่อไปร้องเพลง
ชอบมา ชอบมาแต่งค่ะ วันที่สองนุมาด้วยไหมคะคุณพ่อ
อันที่สองนุมา
จ้าน้องบอกพ่อแล้ว
อันที่สองนุมาด้วย
นุมาช่วยเนาะ
จ้ะเขามา
วันที่สองก็เล่นคืนคืน คือเดิมนะ
ก็ใช่ประมาณตีหนึ่ง
หกทุ่มตีหนึ่งอืม
ตีหนึ่งให้งานไอเนน
วันที่สอง งานที่สองนี่เป็นน้องแนนนะคะเป็นเจ้าภาพนะเจ้าของแบรนด์ทาเนียนะคะที่น้องเป็นพรีเซนเตอร์อยู่นะแล้วก็น้องแนนนี่เขาจัดโรงทานด้วยนะสิบโมงทุกคนใครที่มาแล้วอยู่ใกล้แถวๆนั้นก็ไปร่วมโรงทานกับน้องได้นะคะ
อืม
โรงทานขนมจีนหรือก๋วยเตี๋ยวนี่แหละจำไม่ได้ละ
โอ้เขามีโรงทานด้วย
เขามีโรงทานแนนก็เอาไปทำเหมือนกัน
เราก็น่าจะทำไป
วันที่สองน้องนุมาไหมคะมาจ้ามาจ้าตอบไปแล้วมาค่ะทุกคน น้องคงอยากอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาจ้ะนัดกันวันที่สองแล้วจ้ะทุกคนจ๋า วันที่สามสิบเอ็ดเรามีงานเนาะน้องมีงานเราก็มี plan ไปเที่ยวกันอยู่แล้วปีใหม่ก็ต่างคนต่างไปนะคะ แต่เดี๋ยวเจอกันวันที่สองอยู่แล้วค่ะ ฮะ ชนกเนตรนี่ใครนี่
ไม่รู้
ใช่ไหม ชนกเนตรมาตาออด
ใคร
โบกมือเรียกหน่อย
ครับ สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีดำดง เราพ่อดำดงเองนะ
สวัสดีดำดง เอ่อไปเป็นแขกรับเชิญร้องเพลงนาวา
<laughs> ลูกสาวน้อยรู้หรือยังยังไม่รู้เพิ่งรู้มาคืน
ไม่รู้ ไม่รู้เนาะแกก็โทรมาสามรอบสี่รอบพ่อไปช่วยร้องเพลงหน่อย
เอ อ รอเจอวัดหนองลังกานะคะได้เลยค่ะเจอกันวัดหนองลังกานะคะ
อื ม
มาดูการแสดงมาดูโชว์เนาะแล้วก็มาชมไลฟ์สดของเราด้วยนะคะวันที่สองนะสวัสดีค่ะพ่อสวัสดีค่ะ
ใช่ สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเค ขอบคุณแฟนๆขอบคุณ เอฟ ซี น้องๆด้วยนะคะของน้องนุ่นด้วยนะคะ
ครับ
อ้าวน้องนุ่นแชร์ด้วย
ครับขอบคุณนะครับเป็นกำลังใจด้วยนะ
ขอบคุณค่ะ
บ้านนุ่นเนตรด้วย
เดี๋ยวบอกบุญก่อนพ่อพูดไปก่อน
บ้านนุ่นเนตรนะเขา เขารู้บ้างหรือยัง
รู้อยู่
เขารู้จักคนไหมบ้านนุ่นเนตรอ่ะ
พ่อโทรหาพี่ติ๋มซิแกมีอะไร
ถ้าเขารู้ก็ดีเป็นกำลังใจให้พ่อด้วยขอบคุณมากแล้วก็บ้านสามนอด้วย อ่า เอฟ ซี บ้านสามนอ
เอฟ ซีบ้านนุ่นเนตด้วยจ้า
เอฟ ซีบ้านนุ่นเนตร
เอฟ ซี ดำแดดด้วย ใครวะ
<laughs>
พ่อมาไลฟ์แล้วค่ะทุกคนอันนี้ใครเนาะ พ่อมาไลฟ์แล้วสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะรอในกลุ่มปิดแล้วโอ้ไม่เหงาดอกแต่
นะ
ไม่เหงาดอกสวัสดีค่ะพ่อออดค่ะ
มีจักสองสามตู้ก็พอแล้ว <laughs> นั่งอยู่เป็นเพื่อนเสี่ยโย
ขอบคุณของขวัญค่ะขอบคุณค่ะพ่อไม่เหงาหรอกดูท่าทางใน เอฟ ซี น้องกับเขาไปดูเยอะแยะอยู่นี่น่ะ
เนี่ย ไม่กลัวเขาเอ่อกลับต่างจังหวัดกันหมดไง จะเหลือแต่คนในกรุงเทพ ที่เขาออกไปดูไม่ได้ไป เป็นกำลังใจไม่ได้
หนูได้รับหมวกพี่นุ่นแล้วขอบคุณค่ะเนี่ยนะตัวเดียวกันกับที่พ่อใส่อยู่นะคะ
ครับ เนี่ยพ่อก็ใส่อยู่เนี่ยใส่ปิดบังผม
<laughs> พ่อไปเข้าดาวเหรอคะพี่ใช่พ่อไปที่นาวานะคะ
อืม
ไปชมได้นะฝากเป็นกำลังใจให้พ่อด้วยนะคะไปคนเดียวฉายเดี่ยวค่ะหล่อสุด
<laughs>
หล่อสุดในย่านนั้นแล้ว หมวกสวยมากขอบคุณค่ะ โอนให้หนึ่งใบแดงขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ได้ปฏิทินกันหรือยังอันนี้หนูไม่อยากพูดเยอะเพราะว่าหนูยังไม่ได้ปักหมุดพอไม่ได้ปักหมุด
ยังนะ เออปฏิทิน
ไม่ได้ปักหมุดตะกร้าเดี๋ยวมันจะโดน เดี๋ยวไว้วันหลัง เดี๋ยววันที่สองนะน้องจะได้
อืมเออวันที่สองก็ได้
ไลฟ์ให้บ้างเนาะอืมไลฟ์ขาย สวัสดีค่ะหนู เอฟ ซี คนสูงเนิน
แน่โอ
เคยเห็นตาอ้อดไหมเคยเห็นตาออดไหม
ขอบคุณมาก
ตาออดคนนั่งสูงเนินนะ <laughs>
<laughs>
เคยเห็นตาออดอยู่สูงเนินไหมจ้าทุกคนได้หมวกแล้วไอให้นุ่นเน่เสร็จแล้วอุ้ยขอบคุณค่ะ ดีจังเลย มีค่ะยังมีอยู่นะคะ
มีปฏิทินน่ะใช่ไหม
ใช่ยังมีอยู่ค่ะ
อืมก็ถามอยู่
โหน้องแชร์แป๊บเดียวคนดูตั้งสามร้อยกว่าแล้ว เมื่อกี้ขึ้นมาสี่ร้อยดำดงไม่มาให้ของขวัญเลยดำดงดูเฉยๆได้ไง
อืม อืม
<laughs> ดำดง
ดำดงก็ง่วงตาลืมไม่ขึ้น
<laughs> กดพิษก็ถูกแล้วดำดงดูเฉยๆไม่ได้นะดำดงต้องเปย์ของรางวัลให้ด้วยนะ
<laughs> อืม
ไปแล้ววะ
อืม
พ่อได้รับหมดแล้วสวยมากขอบคุณค่ะสีตัดกันกับพ่อมากเลยค่ะทุกคน
อืมไม่ได้ละเราต้องเอาสีที่กลมกลืนก็ผิวพรรณเรา พรุ่งนี้ว่าจะจ้างช่าง
เอฟ ซี น้องนุ่นค่ะสวัสดีค่ะ
ที่เกตสยามไว้แต่งหน้า
หาว่าหลายพวกหนูไม่รู้จะโทรถามใครเว้ยเพราะว่าเขาขนาดจีกลับบ้านกันหมด ช่างก็ได้
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
เคยเห็นจ้าสมัยเรียนมออยู่โรงเรียนกุดจิก
ครับขอบคุณมาก
สวัสดีคุณพ่อสอนรักพี่กิ๊กสวัสดีค่ะ สวัสดีครับสวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีสามร้อยหกสิบเจ็ดคนค่ะ มาเป็นกำลังใจให้พ่อหน่อยนะคะไปร้องเพลงคนเดียวในวันเขาดาวนะคะ
ๆ
ที่ลองพิษลองถูกไม่มีสั่นเด้อกลัวสั่นเด้
<laughs> อ่า ไม่เป็นไรเดี๋ยว
ชินเวทีแล้ววะ
เดี๋ยววันนี้นอนท้องมุดคืนแหละพอตื่นขึ้นมาก็เสียงแห้ง
พี่กิ๊กวันที่สองมีไลฟ์สดมีค่ะทุกคนที่เก่าเวลาเดิมเพิ่มเติมคือของเราเองนะคะ <laughs> ต้องให้นุ่นไปเมคอัพให้ไหมพ่อ <laughs> มันตื่นไม่ทันไงทุกคน
ตื่นไม่ทันหรอก
สวัสดีค่ะพี่อุ สวัสดีนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้พ่อด้วยนะคะแล้วก็ใครอยากตุงให้พ่อนะเปิดให้พ่อแล้วค่ะหมวกพี่นุ่นค่ะ หมวกพี่นุ่นข้างมากพอหนูใส่หมวกมีผู้ชายเข้ามาทัก <laughs> ทักเลยว่านั่นคือหมวกหรอค่ะ
<laughs>
<laughs> นี่คุณปิดไหมคะวันที่ร้องเพลงมีค่ะเข้าไปที่นาวาติดลมนะคะทุกคน ร้องที่นาวานะนาวาติดลมนะคะ
นาวาติดลม
คุณพ่อกับพี่กิ๊กน่ารัก สวยสุด พ่อบอกว่าอยู่กับหนูก็เหมือนอยู่กับยายนาง
<laughs>
<laughs> ยายนางเขามี ติ๊กต็อก นะทุกคน
นี่ อืม
พรุ่งนี้ค่ะพรุ่งนี้ไม่ใช่วันนี้นะพรุ่งนี้นะคะพ่อแสดงพรุ่งนี้นะคะ
วันพรุ่งนี้สองทุ่ม
สองทุ่มถึงสี่ทุ่มนะคะ
อ่า
ใครอยู่แถวนั้นนะไปเป็นกำลังใจให้พ่อได้นะคะฝากดูพ่อหนูด้วยเด้อ
พรุ่งนี้บินเดี่ยวไปนาวา
สวัสดีพ่อกับพี่กั๊บค่ะว่าจะดีค่ะเจเจ วันที่สองมีค่ะสวัสดีค่ะพ่อพี่กิ๊กเดี๋ยวนี้พ่อดูดีมากเลยแต่งตัวอย่างโหล่น่ะ
อืม
มานั่งหนูน่ะไปนวดมาเนาะพ่อมานั่งรอประมาณเกือบสองชั่วโมง กลับเข้ามาเออคือมาแต่งตัวหล่อแท้
อืม
ไปไหนมานี่
แต่งตัวมานี่แหละ ดีใจจะได้ไปร้องเพลงนาวา
นอนหลับไหมนี่
นั่นดิ
จะหลับตรงที่จะหลับไหมตรงที่ว่าไปคนเดียวเนี่ย
ต้องหามือโปรไปด้วยสักคนประมวล
หรือพ่อจะมาแต่งหน้ากับหนูก่อนแล้วก็ค่อยขับรถไปไปทาปากเอาเองไหม
โอ้โหแล้วไปแต่เช้าถึงเย็นน่ะ
เอ้ามันไม่เยิ้มหรอกเขาใช้เมคอัพอย่างดี
โอ้ถึงเย็นกว่าไปแต่งแต่เช้าไปแต่เช้าแล้วไปถึงนู่นจะมีโอ้โห
แควนนุ่นเนตรมาแล้วใครคือแควนนุ่นเนตรคะ
<laughs>
นาว่าไปวันไหนคะไปวันพรุ่งนี้ค่ะ นุ่นเนตรไปไหนแล้วเนี่ยมาให้รางวัลก่อนนุ่นเนตร
เออเป็นกำลังใจ ตุ้งมาก่อนใช่ไหมตุ้งหรืออะไร
<laughs> ใช่ตุงต้องพูดว่าตุงเขาพูดกันหนูก็ไม่รู้หรอก
ตุ้ง
หนูก็ไม่รู้จักหรอกพ่อเขาพูดกันแฝดแฝดแฝดพ่อแฝดน้องจ้ะ
ให้ เออ
นุ่นเนตรมาแชร์แล้วก็ไปแล้ว
อืม
มีใครไปกับพ่อบ้างคะพ่อรู้บอก
ก็มีอาร์ต
<laughs>
มีอาร์ตแค่นั้นแหละแล้วก็มีไอ้มาตา
อืม
แล้วก็มีเด็กอีกคนหนึ่ง เด็กเด็กอาร์ตเด็กบ้านอาร์ตคน
อ่า สวัสดีค่ะพ่อจากคุณเอ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
๋